เรามาดูไอ้ แกนโรตารี่ของไอ้มอเตอร์กระแสสลับอ่ะ อันนี้คือตัวที่ที่ยังไม่ได้ผ่านก็จะประกอบด้วยเพลา ตัวนี้เพลาอ่า อันนี้เป็นแผ่นไอ้ แผ่นเหล็กอ่อน วางเรียงกันอ่าแล้วก็ล้อยึดไอ้ด้วย ตัว เรียกว่าอะไรตัว สลักก็ได้สลักล็อกแล้วก็ อ่า ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียม อ่าอลูมิเนียมเนี้ย ตรงแท่งๆพวกเนี้ยก็คือเขาจะเจาะรู ของไอ้แกนเหล็กอ่อนนะแผ่นเหล็กอ่อนเนี่ยก็หล่อลงไปอ่าให้รูปร่างนี้ถ้าสังเกตนะ มันจะมันจะไม่ตรงกันมันจะเยื้องๆกันหน่อยหนึ่งแนวนี้ ก็เจาะไปประมาณครึ่งหนึ่ง อ่า มาดูตัวที่ตัวที่ผ่าละตัวที่เจาะละ อ่ะอันนี้ก็คือ คือเพลาเพลาของมัน ช่วงนี้คือที่แกนแกนเหล็กอ่อนอยู่อยู่แบบนี้ นี่คือเพลามัน อ่ะอันนี้มาดู นี่ ตัว ที่ว่าเมื่อกี้คือชุดเหล็กอ่อน เป็นแผ่น วางเรียงกันซ้อนกันอ่าดูที่มีตะกัวเจาะรูนะฮะเห็นปะ โทษไม่ใช่ตะกัวอลูมิเนียม อ่าเจาะแล้วหล่อลงมา ตัวนี้แค่นี้ นี่เป็นเนื้อของแผ่นแผ่นเหล็กอ่อน ก็จะเจาะลงมาอ่าสาเหตุที่ใส่ก็คือหนึ่งระบายความร้อนอ่า ทางร่องนี้ด้วย ความจริงไม่มีมันไม่มีริมนะเจาะเฉยๆคือ ตอนมันร้อนอ่ะก็ให้มันระบายความร้อนนี่ลักษณะที่ว่าแผ่นของอลูมิเนียม แท่งเนื้อของอลูมิเนียมลงไปที่เนื้อของตัว แผ่นเหล็กอ่า เจาะรูไงอ่ามาดูตัวนี้นะตัวนี้ นี่คืออยู่แบบนี้ ประมาณนี้เย็นแล้วตีมันหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวกบกบนี้ นี่คือรูที่ที่เจาะลงไป ในตัวแผ่นเหล็ก ได้หล่อด้วยไออลูมิเนียม อันนี้คือแท่งที่ว่ามันสอดแผ่นเหล็กประกบกันไว้ก่อนประกบกันเสร็จแล้วก็ถึงจะเจาะ หล่อไอตัวอลูมิเนียมลงไป เนี่ยเนื้อ ไอเนื้ออะไรไออลูมิเนียมที่ลงไปในในเนื้อของแผ่นเหล็กอ่าแผ่นเหล็กอ่อน นะแผ่นแผ่นเหล็ก ตัวแผ่นเหล็กอันนี้สลักที่ว่าเมื่อกี้ ที่มันสอดเข้ามายึดระหว่างแผ่น เดี๋ยว ไอ้เนี้ยเหล็กที่ว่าสอดระหว่างแผ่นก็สอด สอดตรงนี้ เนี่ย ดูพวกนี้ก็จะเป็นของ การรออ่า รูลงไปกระเทรูลงไปในเนื้อของ ไอ้แกนรอก็คือเพื่อระบายความร้อนให้แก่แกน แกนเหล็กนะเพราะตัวอลูจะเป็นตัวนำความร้อนระบายความร้อนไอ้ถ่ายเทความร้อนรับความร้อนได้ดีกว่า โอเคนะครับ